โหรคมช.บอกครับว่าเดือนเมษาพฤษภาจับตาดูให้ดีจะมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ และบอกต่อด้วยครับว่า หลังจากนั้นจะมีนายกรัฐมนตรีไม่ชื่ออภิสิทธิ์ครับ ชื่อปอปลา โหรบอกว่าไม่บอกชื่อจริงรอให้ นายกอภิสิทธิ์ลงจากเก้าอี้หรือยุบสภาซะก่อนจึงจะบอกว่าปอปลานี้คือใคร คุณเชื่อไหมครับผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อว่าโหรไหนก็ตามจะเป็นโหรคมช.หรือว่าจะเป็นโหรวิเศษขนาดไหน คาดเดาทั้งสิ้นครับเป็นเพียงแต่สร้างกระแสหรือว่าสร้างข่าวให้ตัวเองมีความสำคัญ เอาก็จริงๆไม่มีใครรู้แม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองก็เถอะคงจะไม่รู้ครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้า สำคัญที่สุดคือคนไทยครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่เชื่อโหรเชื่อตัวเองครับจะต้องกำหนดว่าเส้นทางการเมืองจากนี้ไปอยู่ที่เราอยู่ที่ความสมัครสมานสามัคคีอยู่ที่การเปิดใจกว้างและอยู่ที่การไม่ ตัดสินใจหรือว่าเลือกข้างโดยไร้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ใช้ความถูกต้องและจะต้องควบคุมตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองให้อย่างเคร่งครัดครับ